องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ รายการธรรมะสายธารแห่งเสียงธรรม อาตมาภาพได้มีโอกาสนำสารธรรมมาฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล และก็สร้างคุณงามความดีในชีวิตของเรา ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น หลายท่านหลายคน ต่างก็มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กับบุคคล และเรื่องราวต่างๆที่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะต้องช่วยกันแก้ไขและพัฒนา สำหรับสารธรรมคำสอนในทางพระศาสนานั้น ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยจรรโลงให้เราท่านทั้งหลายนั้น มีความสุขกายสบายใจ ตามสมควรแก่การปฏิบัติ ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้ มีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า ก่อให้เกิดความกังวลใจไม่น้อยสำหรับสถานการณ์บ้านเมืองของเรา ซึ่งมีสิ่งที่เรียกกันว่าปัญหารุมเร้าประเดประดังเข้ามาไม่น้อยเลยทีเดียว ดังนั้น เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะต้องเตรียมพร้อม สำหรับการรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ดังจะเห็นได้ ดังพระพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ในปฐมเทศนาคือพระธรรมคำสอน ที่พระองค์ได้แสดงธรรมเป็นครั้งแรก แด่พระปัญจวัคคีย์ ก็มีอยู่บทหนึ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติ อันนี้ก็เป็นข้อความที่ปรากฏในบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งในช่วงพรรษาเอง พระสงฆ์องค์เณรท่านก็ได้ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นและก็ได้สวดบทนี้เป็นประจำ อย่างเช่นในอาวาสที่อาตมาภาพได้พำนักอยู่นี้ก็เช่นเดียวกัน มีท่านประธานสงฆ์มีพระสงฆ์สามเณร ที่ท่านได้มีโอกาส สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น แล้วก็สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ไม่ได้ขาด แล้วก็มีบทอื่นๆประกอบด้วยหลายบทด้วยกัน พระพุทธพจน์บทนี้จึงถือได้ว่าเป็นหลักธรรมที่เตือนจิตสะกิดใจเราได้เป็นอย่างดี ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เหมือนกับตอนที่ พระอัสสชิท่านได้แสดงธรรมแก่พระสารีบุตรเมื่อครั้งที่เป็นอุปติสสะ ปริพาชก พระสารีบุตรนั้นแต่เดิมท่านก็เป็นนักบวชนอกศาสนาที่ได้มาพบพระอัสสชิในขณะที่ท่านเดินบิณฑบาต ปรากฏว่าเห็นอากัปกิริยาอาการน่าเลื่อมใส จึงได้เข้าไปสนทนาธรรมด้วย แล้วก็ขอให้ท่านพระอัสสชินั้นได้กล่าวธรรมะ สั้นๆเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นข้อปฏิบัติ พระอัสสชิท่านก็ได้กล่าวบทสั้นๆซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ คือท่านได้กล่าวว่า เยธัมมาเหตุปะภวา เตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน ซึ่งก็แปลได้ใจความว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตก็ตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นแล้วก็ความดับแห่งธรรมเหล่านั้นด้วย อันนี้ก็หมายความว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น บางครั้งเราก็จำเป็นต้องไปดูต้นเหตุที่แท้จริง แล้วก็แก้ไขให้ถูกต้อง จึงจะทำให้สามารถ ระงับปัญหาหยุดยั้งปัญหาได้อย่างสิ้นเชิง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิด ผลกระทบตามมาในภายหลังอีกคือจบปัญหาตรงนั้น ก็เป็นอันสิ้นสุดส่วนปัญหาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเราก็ใช้ประสบการณ์ใช้บทเรียน ใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่นี้ ไปแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในครั้งต่อๆไป อันนี้ก็คือเป็น หลักการเป็นแนวทางที่เราได้รับรู้ได้เรียนรู้ ในช่วงเวลาระยะเวลาที่เราต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆจึงได้น้อมนำธรรมะเอามาเป็นแนวทางปฏิบัติดังได้กล่าวแล้วก็คือเป็นการเรียนรู้เหตุต้นเหตุแห่งปัญหา แล้วก็หาวิธีการที่จะแก้ปัญหา ได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง ซึ่งโดยแท้จริงแล้วก็คือเป็นหลักของอริยสัจสี่นั่นเอง หลักอริยสัจสี่เราถือว่าเป็นหลักสำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้ให้ครบถ้วน นับตั้งแต่การรู้ทุกข์เป็นสิ่งที่จะต้องกำหนดรู้ จากนั้นก็ทราบถึงเหตุแห่งทุกข์ นั่นก็คือตัวตัณหาเป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดละให้ได้ และส่วนประการที่สามก็เป็นเรื่องของนิโรธความดับทุกข์ เราก็สามารถที่จะ กำหนดเป็นเรื่องของการกระทำให้แจ้งให้รู้ในสิ่งที่ตนเองนั้น จะพึงปฏิบัติให้เห็นแจ้ง ส่วนประการที่สี่ก็เป็นเรื่องของหนทางหรือว่าเป็นข้อปฏิบัติ ที่จะนำไปสู่การรู้แจ้ง คือการเข้าถึง ความสงบเย็นคือนิพพานอันนี้ก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบของการปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ดังนั้นในช่วงนี้เราท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ใกล้ตัว โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตากโดยมีอำเภอแม่สอดเป็นศูนย์กลางก็ว่าได้ แล้วก็ประกอบไปด้วยอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยาง อำเภอพบพระอำเภออุ้มผางณสถานที่พื้นที่ดังกล่าวที่เราได้ทราบเนี่ย ในซีกตะวันตกของจังหวัดตาก จะเห็นได้ว่า มีผลกระทบอันเกิดขึ้นจากโรคติดต่อร้ายแรงคือโควิดเนี่ยมีผลกระทบเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพระสงฆ์สามเณรและก็ ญาติโยมสาธุชน แต่โดยภาพรวมนั้นต้องถือว่าได้รับผลกระทบกันทุกฝ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก หรือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราจะต้อง รู้วิธีรับมือและแก้ไขสถานการณ์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในห้วงระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พื้นที่อำเภอชายแดนซีกตะวันตกของจังหวัดตาก ไม่ว่าจะเป็นท่าสองยางแม่ระมาดแม่สอดพบพระแล้วก็อุ้มผาง ต่างก็เผชิญกับวิกฤตเรื่องของโควิดนี้อย่าง ทั่วถึง หนักหน่วงพอสมควร เมื่อเปรียบเทียบกับครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าครั้งนี้นั้นถือได้ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอาการรับเชื้อหรือผู้ที่ต้องเฝ้าระวังการกักตัว หรือแม้แต่ผู้ที่จะต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษก็มีจำนวนมาก อย่างในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด วัดวาต่างๆก็จะต้องปิดชั่วคราว จะต้องดูแลเรื่องความเข้มงวด ในการเข้าออกของท่านสาธุชนก็ดีแล้วก็การปฏิบัติตนของพระสงฆ์องค์เณรก็ดี สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการ ช่วยกันป้องกันและแก้ไขทำให้นึกถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีหลักอยู่ข้อหนึ่งที่ท่านเรียกว่าหลักความเพียร หรือหลักที่จะต้องปฏิบัติให้เข้มแข็งเราเรียกกันว่าประธานประธานก็คือความเข้มแข็งความเพียรความเข้มงวด ความพยายามที่จะไม่ลดละ ความ มุ่งมั่นที่จะกระทำให้เกิดความสำเร็จ ตัวประธานความเพียรนนั้น จึงเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดผลสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา แม้แต่สิ่งที่สูงสุดอย่างเช่นพระโพธิญาณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็ได้ใช้หลักธรรมข้อความเพียรพยายามนี้เป็นอย่างมากหรือแม้แต่กระทั่ง บทชาดกเรื่องราวในพระธรรมบท หรือเรื่องราวที่เป็นอดีตชาติเรื่องพระมหาชนกก็มีเรื่องราวของความเพียรพยายาม ที่จะ กระทำสิ่งที่ตนเองมุ่งหวังให้ประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหลักธรรมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง หลักของประธานจึงเป็นหลักธรรมที่เราท่านทั้งหลายจะพึงปฏิบัติได้โดยที่ ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากเย็นจนเกินไป อย่างแรกก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าในวัดวาอารามต่างๆก่อนหน้านี้ สองสาม สัปดาห์ เราจะเห็นความเข้มงวด ของการดูแลป้องกันไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อม ในด้านของการเดินทางเข้าออกในด้านของ การเฝ้าระวังเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขที่ออกมาโดยลำดับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการของทางด้านการปกครองที่ให้เข้มงวดแล้วก็ให้ดำเนินการอย่างสูงสุดในด้านต่างๆเพื่อป้องกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือช่วยยับยั้งได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเราท่านทั้งหลายจึงถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีส่วนในการป้องกันแก้ไข มิให้เกิดขึ้นนี้เป็นข้อแรก การป้องกันจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนพึงร่วมแรงร่วมใจ อกุศลหรือบาปต่างๆก็เช่นเดียวกัน การป้องกันนั้นเป็นกิจเบื้องต้น ที่จะไม่เปิดโอกาสให้ความผิดพลาดบกพร่องเข้ามาเยือนเราได้ เราต้องมีการป้องกันเป็นประการแรกก่อน หาวิธีที่จะตัดวงจรไม่ให้บาปอกุศลนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา โดยใช้สติเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะป้องกัน ระงับยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายตั้งแต่ต้น นี่คือประการแรก การป้องกันเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นมาก ประการที่สองเราจะต้องแก้ไข เราจะต้องแก้ไขไปทีละอย่าง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา เมื่อเกิดการแพร่ระบาดมีผู้ติดเชื้อและมีส่วนเกี่ยวข้องหลายฝ่าย เราก็มาแก้ไขด้วยการจัดระบบ ด้วยการที่จะจำแนกด้วยการคัดแยก โดยหลักการโดยวิธีการโดยมาตรการที่เหมาะสม ซึ่งก็จะก่อให้เกิดความ ราบรื่นเรียบร้อยในการปฏิบัติแก้ไข ไม่ให้เกิดความยุ่งยากและยืดยาวจนกระทั่งมีผลกระทบมากมาย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าแต่ละวัดแต่ละพื้นที่ ต่างก็ได้ทำการแก้ไขสถานการณ์โควิดนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้สามารถที่จะระงับยับยั้งไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้น ไม่ให้เกิดผลกระทบมากขึ้น อันนี้คือการแก้ไขตามแนวทางที่ถูกต้อง ก็จะทำให้ ลดระยะเวลาที่จะต้องรับผลกระทบ และคนรอบข้างก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่ามีความลำบากยากเข็ญในการที่จะแก้ปัญหามากจนเกินไปนี่คือการแก้ไขก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งส่วนประการที่สามจะต้องเพียรพยายามสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นเมื่อเราแก้ไขได้แล้วก็มาวางมาตรการต่อไปว่าจะสร้างความเข้มแข็งไม่ให้สิ่งที่เป็นปัญหานั้นย้อนกลับคืนมาได้อีกอย่างไร การจัดระบบการสร้างพลังของหมู่คณะและการที่จะนำธรรมะเรื่องของสติความไม่ประมาทมาใช้ยิ่งต้องเพิ่มกำลังขึ้นเป็นสองเท่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามภาคเพียรให้เกิดมีเป็นสองเท่าดังนั้นการสร้างแนวทางที่สร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ไขที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งจำเป็นจะต้องมาระดมความคิดแล้วก็ช่วยกันหาหนทางว่าเราจะพยายามรักษาสิ่งที่ดีมีคุณค่าเหล่านี้ไว้อย่างไรนี่คือประการที่สามส่วนประการที่สี่เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมและก็สืบทอดสิ่งที่เราทำไว้ดีแล้วนี้ให้เกิดมรรคผลอย่างไรมาตรการใดที่เราคงไว้แล้วเป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำและถูกต้องและได้ผลเราก็จะทำสิ่งนั้นให้ต่อเนื่องอย่างเหมาะสมพอสมควรเป็นที่พึงพอใจของทุกๆฝ่าย นี่แหละเรียกว่าการที่เราใช้หลักประธานคือความเพียรทั้งสี่ คือหนึ่งต้องป้องกันอย่างเต็มที่ สองต้องแก้ไข ด้วยทัศนคติที่ดี สามจะต้องพยายามสร้างความเข้มแข็ง สร้างความดีงาม ที่จะดำเนินต่อไปด้วยใจที่มุ่งหวังผลสำฤทธิ์และประการที่สี่รักษาความดีงามความภาคภูมิใจที่เราได้ร่วมกันทำร่วมกันปฏิบัตินี้ให้ดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายหลักธรรมคำสอนในทางพระศาสนาจึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในทุกสถานการณ์ดังจะเห็นได้ชัดว่าในยามที่เราท่านทั้งหลายนั้นประสบกับความทุกข์ยากในสถานการณ์แบบนี้เราก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านบางวัดบางที่ก็ไม่สามารถที่จะออกไปปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ไม่ว่าจะเป็นการบิณฑบาตไปกิจนิมนต์หรือไปพบปะบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพี่น้องพุทธศาสนิกชนก็เห็นถึงความยากลำบากความไม่สะดวกของพระสงฆ์องค์เณรจึงได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันเกิดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นวันครบรอบมงคลของตนเอง และครอบครัวบ้าง ก็ได้นำภัตตาหารพร้อมทั้งน้ำปานะมาถวายแด่พระสงฆ์องค์เณร อย่างไม่ได้ขาดตกบกพร่องหรือขาดแคลนยังอัตภาพให้เป็นไปได้ตามสมควร อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความศรัทธา ของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีหลักมีความมั่นคงในพระศาสนาเป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อเป็นแนวทางดำเนินไปสู่หนทางที่ดีงามของชีวิตนอกจากในปัจจุบันนี้แล้วยังส่งผลถึงอนาคตด้วยเพราะเราถือกันว่าในสัมปรายภพ หรือในปรโลกย่อมไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเสบียงบุญ ได้ดีเท่ากับการที่เราสั่งสมบุญกุศล ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็เป็นสิ่งที่เรามีความภาคภูมิใจอบอุ่นใจสบายใจ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นก่อให้เกิดความดีงามแก่ตนเองและผู้อื่นถือได้ว่าเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งท่านทั้งหลายได้บริจาคทานก็ดีได้รักษาคุณงามความดีในตนที่เรียกว่าศีลหรือสิกขาบทก็ดีได้เจริญภาวนา คือนึกคิดพิจารณาว่าชีวิตสังขารร่างกายของเราบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะรู้อนาคต รู้ความเป็นไปได้อย่างแน่นอน แม้แต่อนาคตอันใกล้คือวันพรุ่งนี้ เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ ว่าจะดำเนินไปอย่างไร หรือแม้แต่อนาคตอันใกล้จริงๆคือลมหายใจเข้าออกเนี่ยหายใจออกก็เป็นอดีตแล้ว หายใจเข้า ก็เป็นปัจจุบัน และที่เราจะหายใจก็เป็นอนาคต ดังนั้นเนี่ย ความรู้สึกความเข้าใจ และความแจ่มแจ้งในสิ่งที่เราดำเนินชีวิตปฏิบัติอยู่นี้แหละ จะเป็นแนวทางให้เราดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท หมั่นรักษาบุญกุศล หมั่นเพิ่มพูนบุญกุศล หมั่นปฏิบัติตนอยู่ในคันลองแห่งธรรม ก็จะทำให้เราฝ่าฟันสถานการณ์เหล่านี้ไปด้วยกันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายดังที่อาตมาภาพได้กล่าวธรรมบรรยายสารธรรมให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังว่าด้วยการปฏิบัติตนในช่วงระยะเวลาของสถานการณ์โควิดระยะนี้ เราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งพระสงฆ์องค์เณรและญาติโยมสาธุชนช่วยกันป้องกันและก็แก้ไข ส่งเสริมสร้างเสริมสิ่งดีงามให้มากขึ้นแล้วก็รักษาคุณค่าดีงามเหล่านี้ร่วมกันไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้สำเร็จเสร็จสิ้นถึงแม้ว่าเราไม่อาจจะทราบได้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใดแต่ใจที่มีความหวังจิตที่มีความภาคเพียร ก็จะทำให้เรานั้นดำรงตนอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ของปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเกี่ยวข้องแก้ไขได้ตามสมควรแก่กำลังสติปัญญาในโอกาสนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้ธรรมะคุ้มครองรักษาท่านทั้งหลายให้มีความสุขดังที่นักปราชญ์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีความสุขจากพระธรรมคำสอนที่ท่านได้ปฏิบัติด้วยตนเองโดยทั่วหน้ากัน ขอเจริญพร
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ทำได้ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม